สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ ผมจะใส่ UPS กับ Synology Router ตัวนี้แล้วก็จะมี เอ เอส Router รวมถึง Switch นะครับ แล้วก็จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ หนึ่ง ตัวตัวนี้ ผมกะว่าจะเอา UPS ตัวเดิมนะครับ มาใส่แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ซึ่งกะว่าจะไม่ได้ใส่เต็มประสิทธิภาพนะ ผมเข้าใจว่าทั้งหมดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ หกสิบ วัตต์นะครับ ก็เลยจะใส่แบตเตอรี่ หก แอมป์ก็พอนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมี UPS เดิม ตัวนี้เป็น UPS APC Back UPS แปดร้อย วี เอ นะครับ เข้าใจว่าตัว แปดร้อย เนี่ยน่าจะเอาอยู่นะสำหรับทั้งหมดนี้นะครับ ผมก็ถือโอกาสประหยัดแบต คราวนี้จะเอามาทดสอบไว้ให้เผื่อใครที่ต้องการใช้งานวัตต์ไม่มากนะครับ ไม่ได้เกิน ร้อย วัตต์เนี่ยก็สามารถเอาแบตเตอรี่ต่ำกว่าสเปคมาใช้ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมมี UPS เจ็ดร้อย วี เอ ซึ่งเปลี่ยนแบตไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น แปดร้อย ซึ่งไม่มี ยู เอส บี เราจะไม่สามารถควบคุม เอ็น เอ เอส ผ่าน APC ตัวนี้ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้มี เอ็น เอ เอส ที่บ้านที่นี่นะครับ ก็ถือว่าเอาไว้ใช้กับเราเตอร์เท่านั้นเอง วิธีการถอดแบตเตอรี่ของ UPS Back UPS แปดร้อย รุ่นนี้ก็คล้ายๆกับรุ่น เจ็ดร้อย นะครับ ถอดแบบนี้เลย มีน็อตสองตัวอยู่ด้านล่าง ถอดน็อตออกแล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ ถอดขั้วแบตเตอรี่ ซึ่ง UPS ตัวนี้แบตร้องแล้วนะครับ ติดติดติดร้องบอกว่าแบตเสื่อม ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้ว ผมก็จะถือโอกาสเปลี่ยนตรงเนี้ยน้อยลงนะครับผมใช้แบตเตอรี่ โอ ดี โอ้โห สังเกตดูเนี่ยครับ มันบวมตัวน้ำกลั่นน้ำกรดเนี่ยหมดแล้วนะครับ เข้าใจว่าตะกั่วบวมแตกขนาดนี้แล้วมันรั่วด้วยนะ ถือว่าแย่เลยยี่ห้อนี้อย่างที่เห็นนะครับ แบตเตอรี่ลูกเดิมยี่ห้อ โอ ดี เนี่ยก็ค่อนข้างเละเทะเลยนะครับ เข้าใจว่าแบบนี้คือตะกั่วบวมออกมาปริ ผมไม่แน่ใจว่าน้ำกรดที่อยู่ข้างในนี่มันระเหยออกไปหรือเปล่านะครับ แต่ก็แย่เลยสำหรับตัวนี้อาการค่อนข้างหนัก จากเดิมตัวนี้เป็นรุ่น สิบสอง โวลต์ เก้า แอมป์นะครับ สเปคจริงๆคือ เจ็ดจุดสอง แต่ผมซื้อ เก้า มาใส่ แต่ว่าคราวนี้จะลดลงเป็น หก นะครับ หก ก็สามารถ supply สามารถจ่ายไฟได้ แต่ว่าสเปคมันจะกำลังวัตต์น้อยลงนะครับ ผมเอามาใช้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ วัตต์ไม่เกินนี้หรอกครับ ก็เลยคิดว่าตัวนี้ SY แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เขาจ่ายไฟได้ที่ หก แอมป์แค่นั้นเองนะ เอามาใช้ประมาณนี้ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์เบาๆเบามาก เมื่อเทียบน้ำหนัก สอง รุ่นนี้นะครับ น่าจะเบากว่าเดิม ห้า เท่าเลยนะครับ ในการใส่แบตเตอรี่ก็ง่ายๆครับ เช่นเดิมเราถอด แล้วก็สวมกลับเข้าไปแบบนี้ มันก็จะสวมเข้าไปง่ายๆเลยนะครับ เนี่ย โอเค แน่นแล้วแค่นี้ สายไฟกลับเข้าไปนะครับ ตามขั้วตามสีอยู่แล้วใส่เข้าไปได้ง่ายๆ สีแดง แล้วก็ สีดำ เสียบสีไหนก่อนก็ได้ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนรถยนต์ เพราะว่าเขา ต่อกันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้มีตัวถังใหญ่เหมือนรถยนต์นะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวล เสร็จแล้วก็ใส่หน้ากากครับ ถือว่า UPS แปดร้อย ก็กลับมาจ่ายไฟได้ แต่ว่า ให้โน้ตไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าเขาจะไม่สามารถจ่ายกำลังวัตต์ได้เท่าเดิมแล้ว เราก็ควรจะใช้กับเราเตอร์คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง หรือพวกกล้องวงจรปิด หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงเล็กน้อยที่กินไฟได้ไม่เกินสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ โอเค กลับมาใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองกันครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผมมีการต่อปลั๊กพ่วงขึ้นมา แล้วก็วัดไฟก่อนนะครับ มาเข้าตัวนี้ก่อน แล้วก็ต่อออกมาปลั๊กเดียวมาพ่วง แล้วก็พ่วงต่อมาตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะมีกล้อง Misacam หนึ่งตัว มีเราเตอร์นะครับ มี Synology แล้วก็มีอุปกรณ์ network เราเตอร์ เอ เอส แล้วก็ตัวแปลงสัญญาณไฟเบอร์ออปติกหนึ่งตัว รวมถึง motion sensor ด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยกินไฟอยู่ที่ สิบหก วัตต์เท่านั้นเองนะครับเนี่ยสีสีเหลืองๆนะครับ สิบหกจุดสามห้า วัตต์ นึกว่าจะกินไฟสักประมาณ ห้าสิบ วัตต์ แต่จริงๆไม่ถึงนะครับ เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ network กินไฟแค่นี้ ซึ่งก็หมายความว่าเราสามารถใช้แบตเตอรี่แค่ หก แอมป์นะครับ ตัวเล็กสุดเลยของแบตเตอรี่ฟอสเฟต กับ UPS แปดร้อย วี เอ ซึ่งไม่จำเป็นต้องจ่ายกำลังไฟสูงสุดก็ได้นะครับ ตัวนี้จ่ายกำลังไฟอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ วัตต์เท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะลองทดสอบโดยการดึงปลั๊ก UPS นะครับ ตอนนี้ UPS จ่ายไฟอยู่นะครับ นิ่งๆเลย กำลังไฟแค่นี้ถือว่าน้อยมาก เท่าที่ผมลองก่อนหน้านี้เนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบ วัตต์ ก็สามารถใช้งานได้สักพักใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้แค่ สิบหก วัตต์ สบายๆ ก็เอามาฝากประมาณนี้ครับ คุณสามารถ apply แบบนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้กำลังวัตต์ไม่เยอะเนี่ย แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาดเล็กสุด หก แอมป์ ก็สามารถเอามาใส่ APC ได้ สบายๆ จ่ายไฟให้อุปกรณ์ตามนี้นะครับ จะมีกล้อง มี เราเตอร์ สอง ตัวนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ ท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบและมาตอบให้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ